อำเภอทรายมูล นำโดย นายอำเภอทรายมูล นางวิชุดาเข็มเพชร มีเขตการปกครอง 5 ตำบล 54 หมู่บ้าน บ้านหนองแวง หมู่ที่ 4 ตำบลนาเวียง มีนายอุทัยศรีสว่าง เป็นผู้ใหญ่บ้าน คำขวัญบ้านหนองแวง หนองแวงกระจร ออนซอนหนองปา เลื่องลือชาศิลปิน ท้องถิ่นนับถือฮีตคอง ยกย่องคนมีศีลธรรม งามล้ำเสื่อกก ความเป็นมาของหมู่บ้าน เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2415 บรรพบุรุษของชาวบ้านหนองแวง ย้ายถิ่นฐานมาจากบ้านเป้าดอนกะยอม บ้านตาลม ตำบลเมืองไพอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มาตั้งรกรากอยู่บ้านตองโขบ ตำบลเมืองไพต่อมาไม่นานมีคนล้มป่วย เนื่องจากเกิดโรคระบาด จึงอพยพมาทางทิศใต้ ซึ่งอยู่ติดกับหนองน้ำ ชื่อหนองแวง ยังไม่เป็นหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ในเขตตำบลดงมะไฟ อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาได้รับจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน ไม่ปรากฏว่าจัดตั้งเมื่อปีใด ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองแวง ผู้ใหญ่บ้านคนแรกชื่อนายปลาราชรี และคนปัจจุบันชื่อนายอุทัยศรีสว่าง ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน มี 222 ครัวเรือน อาศัยอยู่จริง 205 ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด 732 คน เป็นชาย 380 คน หญิง 352 คน อาชีพหลัก ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ผลิตภัณฑ์ชุมชนมี เสื่อกก ไม้กวาด ผ้าพันคอ ผ้าขาวม้า เครื่องจักสาน เช่น ตะกร้าไม้ไผ่ หวด ไซ ข้อง สถานที่สำคัญของหมู่บ้าน มีวัดบ้านหนองแวง วัดวรลาภูปถัมภ์ โรงเรียนบ้านหนองแวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง คริสตจักรหนองแวงแบปติสต์ การดำเนินกิจกรรมตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น บ้านหนองแวง หมู่ที่ 4 ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ด้านที่ 1 ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยกลไกคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อพป.บ้านหนองแวง หมู่ที่ 4 เป็นหมู่บ้านอพป.มีคณะกรรมการกลางหมู่บ้านจำนวน 12 คน และคณะทำงานรวม 21 คน โดยใช้ศาลาประชาคมหมู่บ้านหนองแวงเป็นสถานที่ปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน รวมทั้งมีหอกระจายข่าวภายในศาลาประชาคมหมู่บ้านด้วย บ้านหนองแวงมีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ปัจจุบันมีเงินทั้งสิ้น 4,000 บาท โดยได้นำเงินกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านไปใช้ในการตัดหญ้า ส่งผู้ป่วยโควิดไปรักษา เยี่ยมบ้านของราษฎรที่ประสบอัคคีภัย มีการให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน คณะกรรมการกลางหมู่บ้านได้ร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองแวง ในการส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน โดยสนับสนุนส่งเสริม การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน เช่น จัดตั้งกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้าน ส่งเสริมให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬาต้านยาเสพติด จัดหากองทุนเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียน การสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ ได้มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อราชการต่างๆ ทางหอกระจายข่าวหมู่บ้าน ให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ได้รับทราบเป็นประจำทุกวัน โดยผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนแจ้งประชาสัมพันธ์ดังกล่าว รวมทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก หนองแวงขับ ด้านที่ 2 การมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน กับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน กม.มีการประชุมประจำเดือนทุกเดือนเดือนละ 1 ครั้ง ในปี 2564 จำนวน 12 ครั้ง ปี 2565 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน มีการประชุมแล้ว 6 ครั้ง วัฒนธรรมประเพณี มีการจัดกิจกรรมประเพณี เช่น งานประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีบุญผะเหวด ประเพณีบุญข้าวจี่ เป็นต้น การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาหมู่บ้าน มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของคณะกรรมการกลางหมู่บ้านในปี 2563 จำนวน 4 เรื่อง ได้ข้อยุติ 4 เรื่อง ปี 2564 จำนวน 5 เรื่อง ได้ข้อยุติ 5 เรื่อง ปี 2565 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน จำนวน 3 เรื่อง ได้ข้อยุติ 3 เรื่อง ด้านที่ 3 การสร้างนวัตกรรมหรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้านของคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนในหมู่บ้านที่กม.ร่วมกับชาวบ้านในการร่วมกันคิดและทำขึ้น ด้านเศรษฐกิจได้แก่ การปลูกถั่วลิสง บ้านหนองแวงมีกลุ่มปลูกถั่วลิสง เป็นการปลูกถั่วแบบไม่ใช้สารเคมี ได้มีการนำผลผลิตมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าในการทำเป็นถั่วลิสงคั่ว มีการจำหน่ายภายในหมู่บ้านและช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook LINE กลุ่มทอผ้า มีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีลวดลายโดดเด่น ได้มีการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่ผลิตภัณฑ์ โดยการนำผ้ามาทอเป็นมาลัยกรจากผ้าขาวม้า โดยมีช่องทางการจำหน่ายผ่านร้านค้าของชุมชน และช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook LINE กลุ่มจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เป็นการรวมกลุ่มของประชาชนที่มีความสนใจในการสานไม้ไผ่ โดยจำหน่ายผ่านร้านค้าของชุมชน และช่องทางออนไลน์ กลุ่มเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง เป็นกลุ่มเล็กๆที่มีความสนใจในการเลี้ยงไก่ เพาะไก่พันธุ์พื้นเมือง มีการจำหน่ายพันธุ์พื้นเมืองทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ การเลี้ยงไก่ไข่เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ ซึ่งจะทำให้ไก่อารมณ์ดี มีสุขภาพจิตที่ดี แข็งแรง ส่งผลดีกับผลผลิต ทำให้ไข่แดงมีสีเข้ม นูน เด่น ไข่ขาวสีข้น ชัดเจน และเมื่อนำมาประกอบอาหาร ก็จะได้อาหารที่อร่อยรสชาติดี ด้านที่ 4 การบริหารจัดการในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด 2019 และโรคติดต่ออื่นในพื้นที่ การจัดการในการเฝ้าระวังและป้องกันแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 คณะกรรมการกลางได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ แนวทางในการป้องกันควบคุมโรคโควิด 2019 และประชุมปรึกษาหาแนวทางป้องกันและควบคุมโรคระบาดโควิด 2019 ในชุมชน ร่วมกับผู้นำในชุมชนและอาสาสมัคร โดยการเคาะประตูบ้านประชาสัมพันธ์ แจกแผ่นพับให้ความรู้ ออกจุดตรวจในงานบุญ งานศพ และเทศกาลต่างๆ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอาสาสมัคร ร่วมออกคัดกรองกลุ่มเสี่ยง รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด 2019 นายอำเภอร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัคร คณะกรรมการหมู่บ้าน ในการรณรงค์เคาะประตูเชิญชวนกลุ่มเป้าหมาย ในการฉีดวัคซีนโควิด 2019 โดยเฉพาะกลุ่ม 608 ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ได้ครบ 100% เป็นที่ 1 ของอำเภอทรายมูล และที่ 12 ของจังหวัดยโสธร ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรและนายอำเภอทรายมูล ที่มีการดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เข็มที่ 3 ภายใน 30 เมษายน 2565 ในกลุ่ม 608 ได้เกินเป้าหมาย 70% สถานการณ์โรคไข้เลือดออก บ้านหนองแวงได้ดำเนินการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในหมู่บ้าน ใส่ทรายอะเบท เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ทำให้บ้านหนองแวงภายใน 5 ปีที่ผ่านมาไม่มีอุบัติการณ์การเกิดโรคไข้เลือดออกในชุมชน ด้านที่ 5 การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล หมู่บ้านอาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตย อสปช บ้านหนองแวงได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปี 2565 ระดับอำเภอ อำเภอทรายมูล และปี 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัด จังหวัดยโสธร จิตอาสาพระราชทาน ชุมชนบ้านหนองแวง ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับนายอำเภอทรายมูล เทศบาลตำบลนาเวียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ในการพัฒนาสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม การดูแลผู้ด้อยโอกาส คณะกรรมการได้ร่วมกับนายอำเภอทรายมูล ในการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ และร่วมช่วยเหลือในการถ่ายบัตรประชาชนเคลื่อนที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียง การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยระบบ TPMAP บ้านหนองแวงมีกลุ่มเป้าหมายในระบบ TPMAP จำนวน 2 ราย โดยนายอำเภอทรายมูล ได้ร่วมกับส่วนราชการอำเภอ จังหวัด คณะกรรมการหมู่บ้าน ได้ช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวแล้ว โดยการมอบถุงยังชีพ และเงินสงเคราะห์ การบันทึกข้อมูลในระบบไทย QM บ้านหนองแวง มีครัวเรือนที่อยู่จริง 205 ครัวเรือน ได้มีการสำรวจและบันทึกข้อมูลครบ 100% โดยการขับเคลื่อนของนายอำเภอทรายมูล ชุดปฏิบัติการประจำตำบล และคณะกรรมการหมู่บ้าน การดำเนินงานตามโครงการอำเภอสุขภาพดี 50 ความดี 54 หมู่บ้าน อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ตามนโยบายนายอำเภอทรายมูล บ้านหนองแวง ได้มีการดำเนินงานตามกิจกรรมบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยใช้หลักการ 3 ช ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ รวมทั้งบ้านหนองแวง เป็นหมู่บ้านที่ครัวเรือนมีถังขยะเปียกได้ครบ 100% บ้านหนองแวง ได้มีการส่งเสริมปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และพืชสมุนไพรครบทุกหลังคาเรือน และมีการดำเนินการเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยการปลูกป่า ต้นพะยูงจำนวน 50 ต้น ที่วัดวรราภูปถัมภ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บ้านหนองแวงเป็นหมู่บ้านเป้าหมาย ขยายจากโครงการ 50 ตำบลมั่นคง ขยายเป็น 78 ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร โดยชุดปฏิบัติการประจำตำบล ได้ประชุมร่วมกับคณะกรรมการกลางหมู่บ้านในการติดตาม และการสร้างการรับรู้ในพื้นที่ คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน ร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองแวง ได้จัดทำกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน คณะกรรมการกลางร่วมกับปกครองอำเภอทรายมูล เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทรายมูล จับกุมผู้ค้ายาเสพติด ในพื้นที่ได้ของกลางยาบ้าจำนวน 720 เม็ด อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ 1 กระบอก การบำบัดรักษา บ้านหนองแวง มีผู้เสพผ่านการบำบัดจำนวน 1 ราย ได้มีการติดตาม ผู้ผ่านการบำบัดโดยใช้กลไกของคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน ติดตามทุกวันผ่านระบบ YDF กองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และเงินสมทบของรัฐบาลรวมเป็นเงิน 28,000 บาท ปัจจุบันมีเงินคงเหลือ 37,181 บาท 49 สตางค์ ซึ่งหมู่บ้านได้มีการใช้จ่ายในเรื่องการสนับสนุนการจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การเข้าเวรยามรักษาการของหมู่บ้าน ค่าน้ำมันสำหรับผู้เข้าบำบัดรักษา โดยนายอำเภอทรายมูลได้ออกมาตรวจเยี่ยมด่านชุมชน ปลัดอำเภอประจำตำบลนาเวียง ร่วมกับคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน ร่วมจัดตั้งด่านชุมชน และคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน ชบร ได้ร่วมกันลาดตระเวนในหมู่บ้านเป็นประจำทุกวัน ผลงานดีเด่นของบ้านหนองแวง ผลงานที่ภูมิใจ ประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านฉีดวัคซีนโควิด 2019 เข็มกระตุ้นในกลุ่ม 608 ได้ตามเป้าหมายมากกว่า70% ระดับอำเภอได้ครบ 100% หมู่บ้านหนองแวง ขอขอบคุณคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน และตัดสินการคัดเลือกทุกท่านค่ะ